อยู่เฉยๆมันก็ไม่รวยเข้าใจหรือเปล่าห้อยพระแล้วรวยมันต้อง
โหล test หนึ่งสองสามสี่ ครับ
พระเป็นของดีอยู่แล้วเป็นกำลังใจดีอยู่แล้ว ที่เหลือโยมก็ต้องทำด้วยห้อยพระแล้วรวยนั่งอยู่เฉยๆขี้เกียจตื่นก็สาย ไม่ทำอะไรเลยมันก็จะรวยได้ไงโยมห้อยพระ
สาธุ
แล้วรวยต้องขยัน ต้องหมั่นทำมาหากิน แล้วก็ห้อยพระเมตตาพระเมตตาจริงนะโยมแต่โยมไม่เมตตาไม่ยิ้มให้ใครเลย มุกขี้โมโหหงุดหงิดใครอยู่ใกล้อ่ะ หลวงพ่อเมตตาจริงแต่ว่าโยมไม่เมตตาห้อยพระแล้วปลอดภัยหลวงพ่อคูณบอกว่าไงมึงขี่เท่าไหร่ ขี่100กูโดดตั้งแต่80แล้ว หลวงพ่อคูณโดด80ครูบาอริยชาติโดด150ถ้าเกิน150ไปครูบาใจสั่นแล้วนะโยม เข้าใจหรือเปล่าถ้า
ครับ
180กูโดดทันทีเลย แต่หลวงพ่อคูณที่โดด80เพราะว่าท่านอายุเยอะแล้วท่านเป็นโรคหัวใจด้วยโยมเข้าใจไหม